ยกความกล้าจับของกันคืออย่างทรงนี้
อ่ะปรบมือให้เจได ยังพูดไม่เสร็จรอพูดเสร็จก่อน อ่า อ่ามาอีกเจไดร้อยท่านะคะยังมีอีกไหมลูก <laughs> อ่ะครบแล้วเจไดครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรายุ ธารณธรรมชื่อเล่นชื่อน้องเจไดอายุห้าขวบครับเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิมครับ
ครับดีเจไดครับวันนี้ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับแล้วเจไดซ้อมนานไหมลูก
สามวันครับ
โอ้ สามวันวันละกี่ชั่วโมงลูก
สิบสิบนาทีครับ
สิบนาทีครับนี่ก็คือแบ่งเวลาจากการเรียนนะคะมาซ้อมทำไมทำไมเจไดถึงชอบทรงอย่างแบดลูกบอกพี่แนนได้ไหม
เพราะว่า พี่ไฮกับพี่เซนเขาเขาเป็นคนดังครับ
โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งผลนะคะก็น่ารักเนาะเอางี้เจไดคะเดี๋ยวเจไดขอคะแนนคณะกรรมการนิดนึงวันนี้
กรรมการคะถ้าชอบทรงอย่างแบดแบบผมอย่าปล่อยให้ผมแซะนะคะขอให้ผมได้ที่หนึ่งนะคะ
อ่า ปรบมือให้เจไดค่ะ ได้ได้ได้ ไอชอบไอชอบทรงอย่างแบดแบบนี้นะคะหรือปรบมือที่หนึ่งนะคะอ่า น่ารักนะคะน่ารักทุกคนเลยต่อไปดีกว่าไปแล้วนะคะว่าพี่อ๋องนะคะได้นำผลิตภัณฑ์โคโคโรโตเกียวมามอบให้กับน้องๆทั้ง ยี่สิบ คนในวันนี้ด้วย แล้วก็มีจำหน่ายนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะ อ่ะยิ้มหวานๆลูกมองไปที่กล้องลูกมองไปที่กล้องก่อน มองไปที่กล้องตรงกลางเลยคนไหนหล่อมองไปที่คนนั้นลูก <laughs> อ่ะพี่ตากล้องสุดหล่อมองไปที่พี่ตากล้องสุดหล่อก่อนลูก อ่ะ เออไปที่พี่ตากล้องสุดหล่อก่อนลูก หวานก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิดีโอลูกอย่าเพิ่งเคลื่อนไหว อ่ะหนึ่งสองสามแปดบอย ได้ไหมน้องตกใจ อ่าเรียบร้อยนะคะ อ่ะน้องๆยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะคุณหมออยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะและขอเรียนเชิญนะคะคุณพิสมัยศรีหะวันโลผู้จัดการทั่วไป